สวัสดีเพื่อนๆชาวจินจิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเรายอดวายร้าย ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ด ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย ยังไงวันนี้ขอ ยี่สิบ คอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็เนื้อหาบอกได้เลยว่ากำลังเข้มข้นสนุกดุเดือดเป็นอย่างมาก ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากการต่อสู้อันแสนดุเดือดได้เริ่มขึ้นแน่นอนครับสำนักอเวจีนั้นเป็นฝ่ายตกเป็นรองอย่างเห็นได้ชัดด้วยขุมกำลังของฝ่ายตรงข้ามที่มีเยอะกว่าและทรงพลังยิ่งกว่า ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งในแปดราชองครักษ์ของอาองค์จักรพรรดินะครับ รวมไปถึงคนขององค์ชายสี่หลิวปิ่งน้ำซ้ำยังมีชาวรั่วหลานนะครับที่ผนึกกำลังกับชาวรั่วรีด้วยการใช้เวทมนต์คาถานะครับทำให้ฮาลัวนั้นมีพลังร่างอวตารกระโดดขึ้นไปถึงแปดกีบและบทขยี้สำนักอเวจีนะครับจนแทบที่จะย่อยยับทว่าอย่างไรก็ตามนะครับภายใต้แผนการอันเหนือล้ำของซือวูหยาก็สามารถพลิกสถานการณ์มาได้ชั่วขณะหนึ่ง มันนั้นเกือบที่จะทำให้สำนักอเวจีนะครับได้รับชัยและได้เปรียบในการต่อสู้ครั้งนี้ อย่างไรก็ดีนะครับใครจะไปคิดกันเล่าว่าองค์ชายสี่หลิวปิงนะครับจะใช้น้องสาวน้องสาวของตัวเองใช้คนในสายเลือดนะครับมาเป็นเครื่องต่อรองด้วยการที่เห็นว่ายงนิงนะครับตกอยู่ในอันตรายซือวูหยาที่ไม่คิดหน้าคิดหลังบุกเข้าไปช่วยนั้นก็ได้ถูกตบร่วงลงมานะครับด้วยพลังร่างอวตารเทพหมาป่าของฮาลั่วทำให้สถานการณ์ในตอนนี้นั้นสำนักอเวจีนั้นถึงคราวอับจนเหลวอย่างไรก็ดีนะครับในช่วงเวลาที่ แสงอันริบหรี่แบบนี้จู่ๆก็ได้มีชายชราคนหนึ่งนะครับได้ปรากฏตัวขึ้นข้างๆของซือวูหยาใช่แล้วครับเขาคือจีเทียนเต้าอย่างไม่สงไม่ต้องสงสัย ผู้เป็นศิษย์นะครับที่ไม่เหลืออะไรอีกแล้วเขาไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงด้วยซ้ำและแล้วนะครับเขาก็ได้พูดสิ่งหนึ่งออกมาที่ทำให้เราเราคนดูนั้นต่างตกตะลึงเขาขอร้องให้ผู้เป็นอาจารย์อย่างจีเทียนเต้านะครับช่วยเหลือตัวเองในศึกครั้งนี้ บัดนี้นะครับ ในฝั่งของร่างอวตารหมาป่านะครับถึงแม้ว่ากีบดอกบัวจะหายไปกีบหนึ่งแล้วก็ตามแต่ถึงแบบนั้นมันยังทรงพลังนะครับเพราะว่ามีพลังร่างอวตารดอกบัวถึงเจ็ดกีบอยู่ดีในฝั่งของสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ก็ได้ล่าถอยกลับไปในตอนนี้พวกเขารับบาดเจ็บสาหัสกันหมดนะครับยิ่งไปกว่านั้นความเสียหายที่เราสาวกของสำนักอเวจีได้รับมามันก็ถือได้ว่าเป็นความเสียหายที่ค่อนข้างมากเลยทีเดียว ในตอนนี้หลิวปิงยังคงไม่ขยับ แม่ทัพทั้งหกของเขานะครับยังคงลอยอยู่ที่กลางอากาศเพื่อดูท่าทีต่อไป ในสนามรบแห่งนี้เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาดังนั้นการละสายตาจากศัตรูจึงเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งยิ่งไปกว่านั้นนะครับตอนนี้พวกเขายังอยู่กับชนเผ่าอื่นที่ไม่รู้ว่าอาจจะหักหลังเพื่อพวกของตัวเขาเองเมื่อไรก็ได้สำหรับฮารุแน่นอนครับไม่มีทางที่จะปล่อยให้โอกาสทองแบบนี้หลุดมือไปแน่เฮ้องค์ชายสี่ท่านจะยืนอยู่ตรงนั้นเพื่ออะไรกันท่านจะพักได้ยังไงกันในเมื่อสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ยังไม่ตายคิ้วของหลิวปิงขมวดเข้าหากันหลิวปิงจับจ้องไปที่ฮาลัวนะครับชายคนนี้มีสีหน้าที่เต็มไปด้วยความสุขเมื่อเห็นแบบนั้นหลิวปิงก็รู้ได้ทันทีว่าฮาลัวจะต้องหันคมเล็บใส่พวกเขาแทนหลังจากที่บทขยี้สำนักอเวจีเมื่อสำนักอเวจีถูกจัดการคิวต่อไปคงจะเป็นคนขององค์ชายหลิวปิงอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ถึงแบบนั้นหลิวปิงก็ไม่มีทางเลือกอื่น ยังไงซะตอนนี้คงจะต้องมีแต่การร่วมมือกันเพื่อจัดการกับสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ลี่จิงยี่เจ้าเองก็เป็นคนของแม่ทัพเหวย แม่ทัพเชียงกำลังบาดเจ็บทำไมเจ้าไม่คิดเข้าร่วมการต่อสู้นี้ล่ะลี่จิงยี่นะครับที่กำลังลอยอยู่บนอากาศที่มือของนางนั้นถือร่มที่ดูสีอ่าถือร่มที่ดูมีสีฉูดฉาดที่ทำให้ทุกคนพบเห็นนั้นต่างก็ตกตะลึง ตั้งแต่เริ่มการต่อสู้จนถึงตอนนี้นะครับลี่จิงยี่เลือกที่จะไม่ขยับแม้แต่ก้าวเดียวนางได้ซ่อนตัวอยู่ในมุมที่ไม่มีใครน่าจะสังเกตเห็นแต่ท้ายที่สุดแล้วหลิวปิงก็เป็นคนพบนาง อวตารนะครับสามร่างได้บินไปหาซือวู่หยาในขณะเดียวกันตอนนั้นเองฝ่ามือทั้งหลายก็ได้ลอยมาหาตัวเขาสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัวของซือวู่หยานะครับบัดนี้ก็ประกอบไปด้วยลู่โจหยวนเอ๋อและก็เฉินเลียงสู่ ในขณะนั้นเองนะครับในที่สุดดวงตาหลายคู่ก็ได้จับจ้องมาที่ลู่โจหลิวปิงลี่จิงยี่และสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่นะครับต่างก็ตกตะลึงแต่ทำไมชายชราคนนี้นั้นถึงดูมีออร่าที่คุ้นเคยมากเกินไปเฮ้ๆหลิวปิงนะครับมันเคยพบจีเทียนเต้าเฉีกเช่นเดียวกันลี่จิงลี่อ่าลี่จิงยี่ก็เคยได้รับการช่วยเหลือและก็พบ อ่ากับพระเอกมาและไม่ต้องพูดถึงสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่นะครับพวกนี้นั้นเจอกับลู่โจมาหลายครั้งแล้วแค่ ดูออร่านะครับพวกนี้เกือบจะจำได้ทันทีนะครับนี่ขนาดพระเอกของเราปลอมตัวอยู่ อาลัวและเชียงลี่นะครับได้รับบาดเจ็บต่างก็หันมามองเช่นเดียวกันนั่นใครกัน <laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่าใคร หลิวปิงนะครับจำได้ดีตัวเขาในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะนึกออกแล้วว่าชายคนนี้เป็นใครตัวเขาเริ่มหายใจไม่ทั่วท้องนะครับหัวใจของเขาเต้นไม่เป็นจังหวะเต้นไม่เป็นจังหวะ ทำไมทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เฉียงลี่นะครับอาศัยอยู่ที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์มาเป็นเวลานาน ตัวเขาถึงแม้ว่าจะเป็นหนึ่งในแปดทหารอ่าหนึ่งในแปด ราชองครักษ์ที่ยิ่งใหญ่นะครับแต่เขาไม่เคยพบกับจีเทียนเต้ามาก่อนแต่แค่มองใบหน้าของชายชราที่อยู่หน้าของซือวูหยาเชียงลี่ก็รู้สึกเกิดความสงสัยขึ้นมาชายชราคนนี้คือใครกันทำไมซือวูหยาต้องคุกเข่าให้เขาด้วยหลี่จิงยี่ไม่ได้มีท่าทีตกใจอะไรนะครับมันเหมือนกับนางนั้นได้คาดหวังเอาไว้แล้ว ไม่ว่าจะ ไม่ว่ามันจะเป็นใครก็ฆ่าให้หมดหาลัวสั่งการออกมาอย่างไม่มีท่าทีที่หวาดหวั่น เมื่อสิ้นสุดนะครับเสียงการสั่งการคนจากลั่วหลานและชาวลั่วหลีต่างก็พุ่งเข้าหาซือวูหยาอย่างบ้าคลั่งมันเป็นความบ้าคลั่งที่ดูคล้ายกับหมาป่าลู่โจเหลือบไปมองพวกเขานะครับในตอนนี้แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่ตัวเขานั้นจะ ปลีกตัวเองออกจากสถานการณ์นี้ได้ซือวูหยาได้พูดมาอีกครั้งถ้าถ้าหากท่านอาจารย์เต็มใจที่จะเคลื่อนไหวข้าซือวูหยาขอให้สัตย์สาบานว่าจะยอมกลับไปศาลาจินจิงซานเพื่อรับโทษแต่โดยดี ตูม หน้าผากของซือวูหยานะครับ กระแทกลงบนพื้นอย่างรุนแรงมันเป็นการอ่ามันเป็นการคารวะอย่างสุดซึ้งนั่นเองแม่ผมชอบฉากนี้มากๆเลยนะครับ ฟังแล้วซือวูหยาเนี่ยมันเด็ดเดี่ยวถึงขนาดที่ยอมแลกทุกสิ่งนะครับกับผู้หญิงที่ชื่อว่ายงหนิงยอดวีรบุรุษที่แข็งแกร่งนะครับท้ายที่สุดแล้วก็ยังพ่ายแพ้กับอิสจีที่งดงามคนนี้ ลู่โจลูบเขาของตัวเองก่อนเชี่ยเหลือบมองไปที่ซือวูหยาเฮ้อข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังซ้ำสองก็แล้วกันไม่รอช้านะครับในเวลานี้ลู่โจได้ขยับฝ่ามือของตัวเองในตอนนั้นเองพัดขนนกยูงก็ได้ปรากฏขึ้นพระเอกยอมมอบอาวุธรับสวงสวรรค์นะครับที่เคย <coughs> ให้กับในส่วนของซือวูหยากลับไปและแล้วนะครับแสงทองเรืองรองที่ดูคล้ายกับแสงดาวก็ได้เปล่งประกายออกมาจากพัดขนนกยูงรับไปซะลู่โจได้โยนพัดขนนกยูงออกมานะครับมันได้ลอยไปหาซือวูหยาที่กำลังคุกเข่าเพื่อขอความช่วยเหลือซือวูหยาที่เห็นแบบนั้นดีใจมากตัวเขานะครับได้ลุกขึ้นจากพื้นก่อนที่จะคว้าพัดขนนกยูงที่ลอยอยู่บนอากาศ อะไรอยู่ในมือเจ้านั่นอาลัวลืมสงสัยนะครับสิ่งที่เขา มีเพียงแค่ซือวูหยาที่กำลังโยนพัดขึ้นไปบนอากาศนะครับเมื่อพัดขนนกยูงได้แยกตัวเองออกมาก่อนที่จะส่งเสียงดังไปทั่วพัดขนนกยูงนะครับบัดนี้มันก็ได้ปลดปล่อยขนนกยูงแยกออกจากสองส่วนด้วยกันมันได้แยกโดยมีพลังแวววาวสีทองโอบล้อมพัดขนนกยูงเอาไว้วูนขนนกยูงทั้งสองส่วนได้แนบกับส่วนหลังของซือวูหยามันนั้นเปรียบประดุจดังราวกับปีกของเทวดากันเลยทีเดียวลู่โจเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยตัวเขาเห็นแบบนั้นก็ได้แต่พยักหน้าหืมนั่นมันนกยูงสยายปีกสินะ ถ้าไม่ดีแล้วถอยกลับมาเร็วหาลัวสั่งการนะครับเมื่อเห็น ในส่วนของ ในส่วนของซือวูหยานะครับดูเหมือนว่าจะทำบางสิ่งบางอย่าง บัดนี้นะครับทุกๆคนต่างก็รู้สึกได้ว่าพลังธรรมชาติที่อยู่รอบตัวกำลังถูกพัดขนนกยูงดูดไปพลังที่ว่าถูกพัดขนนกยูงนะครับดูดซับเพื่อที่จะสร้างเป็นปีกของนกยูงมันคือลักษณะจำเพาะของพัดขนนกยูงประกายที่ส่องออกมาจากตัวของสือวูหยานะครับได้แผ่ออกมาส่องแสงสว่างอ่าเป็นประกายแวววาวมันเป็นแสงที่ดูราวกับขนจากตัวของนกยูงผู้ฝึกยุทธบางคนที่เห็นแบบนั้นก็ได้แต่ตกใจนะครับจนไม่อาจที่จะขยับไปไหนได้สือวูหยาได้ลอยไปในอากาศนะครับตัวเขายังคงไม่แสดงอารมณ์ใดๆออกมาในขณะที่กระพือปีกขนาดใหญ่ของตนทุกจังหวะการบินของเขามันทำให้ปีกคู่นะครับปลดปล่อยเข็มพลังงานจำนวนนับไม่ถ้วนออกมาตูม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  ปีกที่ปลดปล่อยขนนกยูงนี้นะครับมันก็ได้พุ่งทะลวงใส่เราผู้ฝึกยุทธ ผู้คนจากรั่วรีและรั่วหลานต่างก็ตกใจกับการเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันของสือวูหยาเมื่อทุกคนต้องการที่หันหลังหนีนะครับในตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้วเข็มพลังงานจำนวนมากที่ได้กระจายออกมาจากท้องฟ้าได้พุ่งเข้าหาพวกเขานะครับทุกคนอย่างไม่ปราณีการโจมตีของสือวูหยาเป็นเหมือนกับคาถา อ่ามันเป็นเหมือนกับการถาโถมของคลื่นยักษ์ที่ไม่ละเว้นศัตรูหรือมิตรนะครับตูมชาวรั่วรีถูกจากการโจมตีจนล้มลงติงสังหารเป้าหมายได้รับรางวัลแต้มบุญสิบติงสังหารเป้าหมายได้รับรางวัลแต้มบุญสิบติง ได้รับแต้มบุญสิบลู่โจไม่แปลกใจเลยนะครับที่จะได้ยินการแจ้งเตือนแบบรัวๆแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่แต้มบุญเล็กๆน้อยๆแต่ถึงแบบนั้นมันก็ยังดีกว่าพระเอกของเราไม่ได้อะไรกลับมาเลยผู้คนจากลั่วหลานนะครับรีบใช้เวทมนต์คาถาในทันทีผู้ฝึกพลังเวทมนต์คาถามักจะมีทักษะการป้องกันตัวที่อ่อนแอและแล้วต่อหน้าเข็มนับไม่ถ้วนนี้นะครับ ชาวลั่วหลานเองก็ไม่สามารถรับมือได้เช่นเดียวกันทท่านซือวูหยาหัวจงหยางรู้สึกมีความหวังอีกครั้งนกยูงสยายปีกเป็นเวลานานเล็กมากเป็นเวลานานมากแล้วสินะที่ข้าไม่ได้เห็นมันไปอยู่ชิงเช็ดคราบเลือดนะครับออกจากริมฝีปากก่อนจะอุทานออกมาอย่างตื่นเต้นข้าจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่ท่านซือวูหยาได้ใช้พัดขนนกยูงคือการต่อสู้บนหุบเขาผิงตูท่านซือวูหยาและท่านเจ้าสำนักต่างก็ร่วมมือกันเพื่อวางแผนและวางรากฐานของสำนักอเวจีข้าไม่คาดคิดเลยว่าวันนี้จะได้เห็นภาพแบบนี้อีกหลังจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนิ่นนานหลายปีเช่นนี้สุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสามได้จ้องมองไปที่ซือวูหยานะครับจากที่อันไกลโพ้นปีกขนาดใหญ่ของซือวูหยายังคงเปล่งประกายมันได้กวาดล้างชนเผ่าอื่นและกองทหารของหลิวปิงอย่างไร้ความปราณีหนีถอยเร็ววิ่งหลิวปิงนะครับได้สั่งถอยอย่างเร่งรีบในตอนนี้ตัวเขาไม่มีวิ ตัวเขานะครับไม่มีเวลาที่จะมาอธิบายสถานการณ์ให้กับเราผู้ที่ได้อยู่ภายใต้บังคับบัญชาทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น สิ่งเดียวที่เขาคิดออกนะครับและมันดังก้องอยู่ในหัวใจของเขานั่นก็คือต้องหนีต้องหนีใช่ครับต้องหนีต้องหนีถ้าไม่หนีมีแต่ตายอย่างแน่นอนเมื่ออยู่ต่อหน้าชายชราที่เป็น ปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายจีเทียนเต้าจะมีใครในโลกกันเล่าจะสามารถหยุดเขาคนนี้ได้แม้แต่แม่ทัพทั้งหมดเองยังสับสนนะครับกับการสั่งการขององค์ชายสี่แต่ถึงแบบนั้นพวกเขาก็ยอมล่าถอยแต่โดยดีหาลัวเองนะครับ ได้แต่จ้องมองดูการโจมตีที่ไม่อยากจะเชื่อตอนนี้ดวงตาของเขาเบิกกว้างมันเบิกกว้างก็เพราะความโกรธและความเกลียดชังที่ตัวเขามีดวงตาของฮาลัวเปลี่ยนจนกลายเป็นสีแดงวันนี้จะต้องเป็นวันตายของเจ้าฮาลัวได้กรีดร้องโหยหวนออกมาอยู่กลางท้องฟ้าและแล้วร่างอวตารเทพหมาป่าก็ได้มายืนหยัดปรากฏขึ้นอีกครั้งฮาลัวได้พุ่งเข้าไปที่ซือวูยานะครับจากจุดที่อยู่สูงฝ่าวูและแล้วนะครับด้วยความเร็วที่ว่าทำให้ ฮาลัวใช้ พุ่งเข้าหาซือวูยามันดูรวดเร็วจนเกิดเป็นพลังที่ดูเหมือนกับดาวหางดาวตกพุ่งทะลวงพื้นแผ่นดินซือวูยานะครับขยับปีกเข้าหาตัวเองมันเป็นการป้องกันตัวเองโดยใช้ปีกนั่นเองคูชตูมซือวูยากระเด็นถอยกลับไปเมื่อเขาป้องกันสำเร็จซือวูยาก็ได้สยายปีกและโจมตีสวนในทันทีตูมตูมตูมเข็มพลังงานนับไม่ถ้วนนะครับได้พุ่งเข้าไปที่หาร่างวาตานเทพหมาป่าหาลัวเคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูงนะครับเพื่อที่จะประชิดเป้าหมายอย่างซือวูหยาพร้อมกับร่างอวตารของตัวเองให้ได้ เจ้านี่มันก็แค่ผู้ที่มีพลังร่างอวตารดอกบัวหกกลีบเท่านั้นหาลัวเริ่มแผ่พลังลมปราณออกมาจากตัวตัวเขานะครับดูเหมือนจะเป็นหนึ่งเดียวกับพลังอวตารหมาป่าของตัวเองไปพลังอวตารเปลี่ยนแปลงไปมันดูเหมือนจะปกคลุมไปด้วยเส้นสีต่างๆที่ดูคล้ายกับเส้นเลือดเส้นเลือดที่ว่ากำลังส่องแสงสีทองระยิบระยับออกมาตูมตูมตูมอาลัวสามารถป้องกันเข็มพลังงานทั้งหมดได้ในขณะเดียวกันนะครับแม่ทัพทั้งหกก็ได้บินกลับไปยังรถม้าศึกของตัวเององค์ชายนี่เป็นโอกาสอันดีที่พวกเราจะโค่นสำนักอเวจีพร้อมๆกับชนเผ่าอื่นในคราวเดียวได้โปรดสั่งการด้วยแม่ทัพทั้งหกต่างโค้งคำนับอย่างพร้อมเพรียงเดี๋ยวปิงได้ฟังแบบนั้นนะครับ ได้แต่ตบเข่าของตัวเองแม่ทัพทั้งหกเห็นแบบนั้นต่างก็สับสนจนทำไม่ถูก หลิวปิงกลืนน้ำลายก่อนจะพูดออกมามองหาช่องว่างและเลี้ยวถอยรีบหนีซะเฮ้ถอยหนี ทำไมทำไมต้องถอยทั้งทั้งที่พวกเราได้เปรียบขนาดนี้กันแม่ทัพทั้งหกนะครับและอาแม่ทัพทั้งหกนะครับต่างก็รู้สึกสงสัยรวมไปถึงทุกคนนั้นถึงกับต้องพังงะไม่ว่าจะไม่ว่าจะมองจากมุมไหนนะครับยังไงซะเหล่าทหารจากดินแดนหยานอันยิ่งใหญ่ก็จะเป็นฝ่ายที่ได้รับผลประโยชน์จากสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้านี้ ในเวลาเดียวกันฮาลัวก็ได้บินเข้าโจมตีใส่สือวูหยาพร้อมกับร่างอวตารราชาหมาป่าของตัวเขาอีกครั้งสือวูหยาถูกหยุดการโจมตีได้นะครับก็ได้แต่ขมวดคิ้วตัวเขาได้ดึงปีกเข้าหาตัวเองอีกครั้งก่อนจะถอยกลับอย่างรวดเร็วท่านสือวูหยาหัวจงหยางปายยูชิงหยางเหยียนและตีชิงต่างก็อุทานออกมาด้วยความตกใจ ตูมในเวลานี้นะครับบนซากปรักหักพังของเมืองได้มีแสงสีม่วงสว่างพุ่งมาสิ่งที่พุ่งมาก็คือพลังจากลูกศรพลังงานนั่นเองลูกศรพลังงานที่มีขนาดหนาพอๆกับลำต้นของต้นไม้ลูกศรพลังงานขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนกับเสาสวรรค์ได้แล่นผ่านอากาศอย่างรวดเร็วด้วยความใหญ่ของมันนะครับทำให้ทุกคนหันไปสนใจลูกศรพลังงานได้แล่นจากซ้ายไปขวานะครับก่อนที่จะหยุดที่กลางหน้าผากของร่างอวตารราชาหมาป่าตูมการจู่โจมของลูกศรพลังงานนั้นได้ผลพลังร่างอวตารเทพหมาป่านะครับได้ถูกทำลายออกเป็นเสี่ยงๆในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวหาลัวที่ลอยอยู่ในอากาศนะครับรู้ตัวทุกอย่างตัวเขารีบกุมหน้าอกในขณะที่มองสือวูหยาโดยสายตาที่ไม่อยากจะเชื่อพลังร่างอวตารของเขาถูกทำลายหาลัวนะครับเห็นชายชราคนหนึ่งที่อยู่ที่ซากของหลังอาอยู่ที่ซากของอาคารหลังหนึ่ง ในเวลานี้ลู่โจรูปเขาตัวเองนะครับในพยายามในขณะที่พยายามเก็บคันธนูคันธนูได้หมุนรอบตัวเองกลางอากาศนะครับก่อนเปลี่ยนกลับไปเป็นอาวุธเนียนามอีกครั้ง หลังจากที่ลู่โจนะครับเก็บอาวุธเนียนามเข้าไปในแขนเสื้อแล้วมันก็หายสาบสูญไปดูเหมือนว่าลูกศรพลังงานเมื่อครู่จะถูกยิงโดยชายชราคนนี้ในขณะที่ฮาลั่วมองไปที่ชายชราทั้งริมฝีปากดวงตาจมูกหรือแม้แต่ใบหูก็มีเลือดไหลริน ติง ติง เลือดของฮาลั่วนะครับหยดลงสู่บนผืนแสงแดดได้ส่องผ่านเลือดทั้งหลายนะครับ ที่หยดลงมาในที่สุดเลือดของชนเผ่าอื่นก็ไหลรินข้าจะไม่ปล่อยให้ใครหน้าไหนรังแกศิษย์ของข้าหรอกนะนี่คือคำพูดของชายชรานะครับใช่มันคือคำพูดของลู่โจนั่นเอง มันคือชายชราคนนั้นหลิวปิงไม่ได้เข้าใจผิดใช่หลิวปิงไม่ได้เข้าใจผิดเป็นแน่ตอนนี้นะครับเขามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไม่สิมั่นใจหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์หลิวปิงหายใจติดขัดนะครับอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนอ่าเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างกำลังขัดอยู่ที่หลอดลมของเขาหลิวปิงไม่สามารถที่จะกำจัดสิ่งเหล่านั้นออกไปได้เลยนะครับแม้ว่าพยายามมากแค่ไหนตัวเขาได้กลืนน้ำลายซ้ำๆแต่หากหลิวปิงไม่ได้เป็นเจ้าชายแต่หากตัวเขามีความเร็วดุจดังสายฟ้าตัวเขานะครับจะรีบวิ่งหนีหางจุกตูดไปนานแล้วนะครับตอนนี้ ที่เขายังคงพยายามถอยอย่างล่าช้านะครับก็เพราะว่าเขาต้องรักษาท่าทีนั่นเองหลังจากที่ได้เห็นลูกศรพลังงานของ หลังจากที่ได้เห็นลูกศรพลังงานนะครับหลิวปิงก็ได้สละความคิดทั้งหมดออกไปตัวเขาช่างโง่เขลานะครับที่คิดว่าตัวเขาจะสามารถวิ่งหนีหางจุกตูดและหนีจากที่นี่ไปได้ท้องฟ้าปลอดโปร่งและเต็มไปด้วยสายลมอ่อนๆมันเป็นบรรยากาศที่ดูอบอุ่นวันหนึ่งหาลัวนะครับใช้มือข้างหนึ่งกุมที่อกตัวเขาไม่สามารถที่จะบินลอยอยู่ได้อีกต่อไปในที่สุดฮาลัวนะครับผู้มีร่างอวตารเทพหมาป่าก็ได้ล้มลงสู่พื้นเบื้องล่างติงสังหารเป้าหมายได้รับรางวัลแต้มบุญ หนึ่งพันห้าร้อย แต้ม ลู่โจนะครับลอยไปขึ้นบนอากาศอย่างนุ่มนวลชายคนนี้คือจีเตียนเต้ามหาวายร้ายผู้ที่สามารถเอาชนะศัตรูเอาชนะศัตรูนับไม่ถ้วนมาในอดีตที่ผ่านมา เฉินเหลียงซูได้แต่คุกเข่าอยู่บนพื้นนะครับตัวเขาเฝ้ามองดูลู่โจอย่างใจจดใจต่อลู่โจเปรียบเสมือนกับไอดอลของเขาใครจะไปสนกันละว่าตัวเขาจะมีรายชื่ออยู่บนสุดของลำดับบัญชีขาวไม่ว่าจะเป็น อ่าเชียงลี่องค์ชายหรือแม้แต่คนอื่นๆพวกเขานะครับที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดไม่อยู่ในตายตาของเฉินเหลียงซูเลยหัวจงหยางปายยู่ชิงนะครับหยางเหยียนและตีชิงรู้สึกว่าตัวเองกลับมามีพลังขึ้นมาอีกครั้งพวกเขาทั้งหมดนะครับแทบไม่รู้สึกถึงอาการบาดเจ็บอีกต่อไปเมื่อได้พบกับปรมาจารย์จอมหมาวายร้ายนะครับผู้เป็นอาจารย์ของเจ้าสำนักตัวเองทั้งสี่คนไม่รอช้านะครับโค้งคำนับอย่างพร้อมเพรียงกันท่านผู้อาวุโสหลี่จิงยี่เองก็เก็บร่มกระดาษของนางนะครับนางได้ถือเอาไว้ในอ้อมแขนก่อนที่จะโค้งคำนับให้ ท่านผู้อาวุโส ยอดฝีมือลำดับสองของโถงมังกรฟ้าอย่างยูฮงนะครับจับจ้องไปที่ฟากฟ้าตัวเขานะครับเต็มไปด้วยสีหน้าอันเจ็บปวดและ ตัวเอ่อตัวเขารู้รู้สึกกระอักกระอ่วนนะครับไม่ต่างอะไรจากเฉินเหลียงซูก่อนหน้านี้ตัวเขาไม่รู้เลยว่าจะอธิบายคำพูดยังไงดียูฮงนะครับทำได้เพียงแต่พยายามพยุงตัวเองขึ้นมาก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นอีกตอนหนึ่งที่โคตรมันนะครับลู่โจบอกแล้วลูกศิษย์ข้าใครอย่าแตะเป็นยังไงอ่าเป็นยังไงล่ะครับร่างอวตารเทพหมาป่าเลยครับเจอลูกศรพลังงานทีเดียวจอดไปสิก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ดูเหมือนว่าสถานการณ์นะครับจะพลิกกลับอีกครั้งหลังจากการปรากฏตัวของลู่โจ แน่นอนครับการที่ลู่โจของเรามอบเอ่อพัดขนนกยุงให้กับสือวูหยาเนาะทำให้สือวูหยาเนี่ยเก่งขึ้นมากนะครับเก่งพอที่จะรับมือกับในส่วนของไอฮาลัวนะครับที่มีร่างอวตารเทพราชาหมาป่าอะไรนั่นได้แต่ก็นั่นแหละครับมันก็ไม่สามารถเอาชนะแบบปิดฉากได้ในทีเดียวอะไรประมาณนั้นพระเอกของเราก็เลย ยิงธนูใส่นะครับ ตุ้มเดียวจอดใช่ครับตุ้มเดียว ด้วยอาวุธนิรนามนะครับมันสามารถแปรเปลี่ยนเป็นอาวุธทุกรูปแบบทุกชนิดได้นะครับมันเป็นอาวุธที่ แม้แต่ระบบเองยังไม่สามารถวิเคราะห์ให้นะครับว่ามันเป็นอาวุธในระดับ ไหนอย่างเช่นมันมีอาวุธระดับโลกใช่ไหมครับแล้วก็สูงขึ้นไปอีกที่เป็น ดีของดีนะครับก็คืออาวุธระดับสวงสวรรค์อาวุธระดับสวงสวรรค์ขั้นต้นอาวุธระดับสวงสวรรค์ขั้นกลางและแน่นอนครับที่สุดของที่สุดก็คืออาวุธระดับสวงสวรรค์ขั้นสุดยอดไม่รู้นะครับว่าอาวุธระดับสวงสวรรค์เนี่ย ทุยไม่รู้นะครับว่าอาวุธนิรนามเนี่ยจะอยู่ขั้นไหนดีไม่ดีนะครับมันอาจจะเหนือไปกว่าอาวุธระดับสวงสวรรค์ขั้นสุดยอดก็เป็นได้ด้วยซ้ำเดี๋ยวในอนาคตเราก็จะได้รู้คำตอบกันแน่นอนก็นั่นแหละครับเดี๋ยวตอนหน้ามาดูกันว่าไอ องค์ชายสี่หลิวปิงนะครับจะหนีรอดหรือเปล่าแล้วไอหนึ่งในแปดแม่ทัพราชองครักษ์ที่แข็งแกร่งที่โดนสือวูหยาใช้แผนการเล่นงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะทำยังไงเนาะจะถูกลู่โจกุดหัวด้วยหรือเปล่าก็มาหาคำตอบในตอนหน้านะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมก็ สองสามตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเดือดสนุกทุกตอนเลยนะครับคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับสวัสดีครับ